สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พนังกั้นน้ำพัง พนังกั้นน้ำพังแตกยาวกว่า 10 เมตร เรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำยังน่าเป็นห่วง หลังจากมวลน้ำชีจากจังหวัดชัยภูมิ ไหลท่วมพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดมหาสารคาม ก่อนเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ตำบลม่วงลาด ซึ่งเป็นตำบลแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดที่อยู่ริมแม่น้ำชี รวมทั้งพื้นที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวานที่ผ่านมา จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าตรวจสอบสถานการณ์ และวางแผนให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้ว ระดับน้ำในลำน้ำชีเพิ่มสูงกว่า 40 เซนติเมตรทำให้พนังกั้นน้ำบริเวณบ้านดินแดง หมู่ 3 ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ขาดเป็นทางยาวกว่า 10 เมตร น้ำไหลทะลักเข้าพื้นที่ใกล้หมู่บ้าน และส่อจะขาดเพิ่มอีกในจุดใกล้กัน ชาวบ้านจึงมีความวิตกกังวลว่า หากมวลน้ำเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ อาจเข้าท่วมหมู่บ้านได้ วันเดียวกันทหารจากมทบ 27 คณะผู้บริหาร ทต.ดงสิงห์ เจ้าหน้าที่งานป้องกันตำบลดงสิงห์ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อรายงานต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และช่วยขนย้ายสิ่งของเครื่องมือทำการเกษตรหนีน้ำ พร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชน เตรียมขนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงไว้ที่สูง ขณะเดียวกันที่พนังกั้นน้ำชีบ้านแซงแหลม ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกัน ได้มีทหารจากมท.27 กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ต่างเร่งช่วยกันนำกระสอบทราย ไปอุดประตูระบายน้ำจากน้ำชีในหลายจุด เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ต่ำกว่าอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ